ก็นะคะทะเลสาบ เดินไปไกลอยู่ค่ะเพื่อนๆประมาณครึ่งกิโลขึ้นไปค่ะปลามันมุบไปที่น้ำลึกนะคะเพราะว่าข้างล่างนี่ มันจะมีโขดหินแล้วก็ปลามันจะอยู่ได้นะคะ โอ้ โอ้ได้แล้วค่ะทุกๆคนปลาอาเวน นี่เป้าลาตัสสะ เอาก็อิโซ
Joo.
กี่กิโลไม่แน่ก็กรัมมา ก็ได้ไหม สตากรัมมา
100 grammaa varmaan.
สตากรัมมาประมาณขีดกว่าๆสตากรัมมาเขาว่า สตากรัมมา ได้ตัวแรกแล้วค่ะ โนนิน โอ้ โนนค่ะเป้าลาได้ มันเน็ตก็กรัมมาสินะลูกเล็ด
200 grammaa on varmaan.
กักสิ ไม่น่าลูกเล่นไอ้กาก็ละเมสตา
Voi olla 300 grammaa.
มีไข่ด้วยนะคะ ต้นเนี่ยชินุนเลย เขาบอกว่านานๆจะได้ทีตัวใหญ่ โน่นได้แล้ว ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ มันเข้าเบ้าค่ะพี่น้อง บ่ได้มา2 สัปดาห์มันเข้าเบ้า เอาตั้งไว้ในห้องเย็น เขาเลี้ยงนะคะหนอนอันนี้ ซื้อที่ เก้าป่าฮาร์ดแวร์ช็อป ลมเบาๆนะคะวันนี้ ลมต่ำด้วย อันนี้ปลาซาลากิปลาขาวค่ะ หลอดเบ็ดหลายเชื่อแล้วไปหลุมไม้แล้วค่ะพี่น้องไปหาหลุมไม้ค่ะ นี่ม่วงมีปลาลอดตอด เบ็ดขึ้นนะคะ ลึกค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา ขึ้นมา 10-15 เซนติเมตรโดยประมาณ เอาลงไปใหม่ๆตีน้ำก่อน ปลามันเข้ามาหาเหยื่อค่ะ โอ้ เอาวางไว้นี่นะคะเพื่อนๆ อยู่หน้ากล่องมันสิได้แนมเห็นปลาดิ้น แนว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  เบ็ดก็ต้องสลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ปลามันรู้จักแล้วเฮาก็เปลี่ยนอันใหม่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆปลามันแหน่เนาะค่ะเนาะ คันปลาน้อยมาหุ้มตอด โกโก้ก็คือตัวเบ็ดมันใหญ่ มันบ่ติดเบ็ดจักเทื่อเฮาก็เปลี่ยนใส่น้อยลงมา มันเป็นพวกปลาน้อย ปลาขาว อากาศดีค่ะทุกๆคน ดูเป้าลาวันนี้ดีใจมากเลย แพนสลับกล้องให้ดู ดูปลาของเขานะคะ นั่งอยู่หลุมเดียวตรงนั้นแหละ ประมาณสัก30นาทีกว่าๆแล้วดูปลาเขา อ๋อก็โอนลิลิเนนตนาปายปะนะ ดีใจโอนลิลิเนน happy มีความสุขกับการตกปลาของเขาดูสิ โอ้โห Monetko tästä paikalla?
Melkein 40 on jo.
เกือบ40ตัวแล้วเพิ่นว่า แถวของเพิ่นนี่เกือบ40ตัวแล้วค่ะพี่น้อง ของเราต่อนะคะทีนี้ โน่น เจาะลงใหม่อีกแล้วค่ะเพื่อนๆพี่น้องๆลุงป้าน้าอา เปลี่ยนไม้ตกปลาด้ามใหม่ไปเรื่อยๆ มันลมค่ะพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา ใส่อีโม่งไว้เพราะว่าหิมะมันปะทุกับแสงแดดแล้วก็มันจะเป็นไอฝ้านะคะ ปลามันจะอยู่เป็นที่ๆนะคะ มันก็จะอยู่เป็นพง กว้างใหญ่มากเลยค่ะ เป้าลาเก็บปลาแล้ว ปลามันงดกินแล้วค่ะ ใกล้เที่ยงแล้ว ปลามันอพยพไปน้ำลึกค่ะ ทะเลสาบกว้างสุดหูสุดตา ปลามันก็กินเป็นเวลาเนาะค่ะพี่น้อง ปลาที่ได้วันนี้นะคะ ทุกๆคน ปลาอาเว่น ตัวใหญ่ก็ประมาณ3 ขีด มีไข่ด้วยในท้องค่ะ ปลา perch ภาษาอังกฤษ แล้วก็ปลาขาว อันนี้ซาลากีนะคะ ภาษาฟินิช ปลาไม่กินเหยื่อแล้วนะคะ ปลามันงดแล้ว เก็บสัมภาระ เดี๋ยววันหน้าค่อยมาใหม่ค่ะ วันนี้อุณหภูมิอุ่น 7-8 องศาข้างนอก springtime เดือนมีนาเมษาพฤษภาคมนะคะ Springtime ของที่นี่เทศกาลตกปลาน้ำเข็ง ทะเลสาบกว้างมากเลยค่ะ แต่มีคนมาตกปลามีแทนกับเพื่อน แล้วก็เพื่อนบ้าน มองไม่เห็นค่ะจนสุดหูสุดตาเลยวันนี้ อากาศดีมากๆสำหรับอันนี้แพนก็เอาไว้แค่นี้ค่ะทุกๆคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ปลาที่ได้วันนี้นะคะ ตัวใหญ่ก็มี เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ ประมาณสัก3 ขีด เก็บสัมภาระแล้วค่ะทุกๆคน แอปเปิลกับกล้วยเอาใส่ถุงมาด้วยนะคะเผื่อหิว แล้วก็น้ำค่ะ โน่นนะคะของเป้าล่ะเขาก็ได้เยอะอยู่ มีปลาขาวแล้วก็ปลาหมอ ซาลากีกับอาเวนยา